สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับเมื่อนี้พศกับพาพี่พาน้องมาตามแนวทาง ต่องวดครับ จากแม่ชีมินหรือร่างปู่อือลือครับที่สำนักปู่ฤาษีดำครับ ส่วนงวดที่ผ่านมาครับ ตัวเลขแนวทางของแม่ชีกับเขาครับแปด สี่หนึ่งนะครับ เลขปริศนาถ้าเฮา ไปแปลไปตัดกะ กะสิได้คือกันครับ ส่วนงวดนี้แม่ชีเพิ่นสิมีแนวทางตัวใดมีเลขมักเลขชอบตัวใด สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ตามพศมาครับ
ซื้อ เก้าหนึ่งศูนย์สามออกแต่อยู่นี่เบิดปีเบิดชาติ
เนาะนี่เด้แม่ชีว่าเลขหาตัวนี้มีมาแน่นอน มีสี่มีหกมีเก้ามีศูนย์มีหนึ่ง
แม่น
สี่หนึ่งอยู่ท้ายกับนั่นเลย
แม่น
เลขปริศนากับเขาแปดสี่หนึ่งเนาะ
เออแม่นแปดสี่หนึ่งหนึ่งสี่เนาะ
ย่ามย่ามเขาตีแล้วก็ว่ามันหลายตัว
ก็อยู่ที่ดวงนั่นเลยค่ะแม่ชี
แม่นบางคนตีใส่ถึง
แม่นค่ะ ผู้บ่ผู้อื่นเพิ่นแม่นเฮาสิตีจั่งใดเพิ่นก็บ่เอาเพิ่นก็เอาตามที่เพิ่นตี
ก็มีเอฟซีไม่ซี่เพิ่นว่าเพิ่นถือยี่สิบบาทวันหนึ่งสี่เพิ่นติดนี่ล่ะ
แม่นจ้ะเพิ่นติเพิ่นแปลเอาเพิ่นแปลกับลายสายแขน
ใช้น้ำพิมลน่ะมีบอกว่าเลขอันสี่หกเก้า
ศูนย์หนึ่ง
หนึ่งศูนย์หนึ่งเพิ่นก็เลยจับใส่กันพร้อมนะ
อืมแม่นเลย
ครับเป็นไดแม่ชีฝันตองวดไปค่ะ
มื้อวันพุธ
มี ตองวดฝาก เอฟ ซี เพิ่นไปค่ะ
โอนโอนจังว่า
แขนมันก็เป็นหนึ่งที่มินตีบัดนี้สี่อาจจะเป็นสี่ บัดนี้เพิ่นก็เอาทองคำมาอีกบัดนี้เขาก็บ่รู้เนาะว่าทองคำสิเป็นเก้าหรือสิเป็นหก ก็บ่รู้ว่าบัดพ่อเพิ่นบอกว่าแม่นแล้วเลขออกแล้วคือตีถูกก็บ่ได้ตีถูกดอกก็แค่สอนความหมายเพราะว่านี่ก็บอกว่าสิ่งแต่ใดอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็แล้วแต่บุญภาวาสนาแต่ละคนเพิ่นมาบ่ซ้ำกัน อย่างเช่นมิ้นนี่มิ้นก็กินเมื่อทั้งรัฐบาลทั้งฮานอยทั้งออมสิน
มันทางการเอาหมายเลขนั้นมาให้แน่
ก็เป็นกินเป็นท่านครับ หกเก้าศูนย์ตัดตัดศูนย์หกหกศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์เก้าหกเก้าเก้าหกที่มิ้นตัดน่ะเพราะว่าบ่อยากพลาดที่งวดที่แล้วมันไม่ละ
ถือทั้งออมสินทั้งอันห้าน้อย
ทั้งละ
ถือทั้งอันรัฐบาลไทย รัฐบาลไทยสามตัว
ทั้งลาวพวก
ทั้งลาวอีก
เอฟ ซี แล้วสิว่าเอ้าแม่ชีคือถือรัฐบาลไทยเขาเจ้าถือ
เอา บ่ถือจังไดป้ายทะเบียนรถชี้เนาะ
อืม
เพราะว่ามันห่อ
เพราะว่าชี้ก็บอกอยู่ว่าตัวใดก็ได้ที่ลูกซื้อดีบ่ดีอาจจะถ้ามันดัง อาจจะมาป้ายทะเบียนก็ได้ เพราะว่าก็บอกอยู่ว่าเก้าหนึ่งศูนย์สามเพราะว่าที่ที่มิ้นจับใส่น่ะสี่หกเก้าหนึ่งศูนย์สามเนี่ยก็คือแบบชี้ก็เป็นสี่เพราะว่าพ่อแม่เอา ขอแม่ขอมอบดวงดวงแก้วให้เจ้าเพราะว่าดวงแก้วอาจจะเป็นดวงแก้วครอบเพราะว่าในนามกษัตริย์ก็ต้องเป็นเก้า
ค่ะแม่น
ครับ
อืมเอามาฟังเลขมากกว่า พี่น้อง เอฟ ซี ถ้าฟังหลายแล้ว
เลขมากกะ แต่ว่าศูนย์อยู่กลาง
ศูนย์
ศูนย์อยู่กลาง
ซ้ำนั่นหมอแม่ชี
ศูนย์อยู่กลาง
แล้วก็เขียน
ไปหมด ห่วยคือสิบ่มันสิบ่มาสลับตัวเก่าติ
ก็ให้บ่ อันนี้ของพ่อลุงเนี่ยนี่บ่ได้เอา
แน่
สิบ่มาสลับตัวเก่าติเนาะบัดนี้
มัน นี่
เรื่องพุ่นติ
บ่บ่ได้เช้ามานะ
แม่ขออัน อันกระดาษได้แม่สิบ่เป็นหกกับเก้าตัวเดียวกัน
ที่ที่ แผ่นปูเขียนนั่นไหมเห็นบ่นั่นไม่เสียฮะน้อย
นี่ล่ะเพราะว่ามันก็สิเหลือตั้งแต่
มันบังกันนะ
ศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันหนึ่งมาท่านไหนมามันอาจจะเป็นหนึ่งก็ได้เพราะว่านี่แหละที่ที่มันมาที่มันสลับตัวนี้มาแล้วมันจะเหลือตัวนี้แหละนี่ว่าว่าเป็นอย่างมันเหลือตัวนี้ถ้าถ้าศูนย์ถ้าเพิ่นใหญ่สลับเอาศูนย์มาไว้ท้ายอาจจะเป็นไปได้
หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์บ่
แต่ว่า แม่นครับหนึ่งเอ่อศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งไปจังซี่แม่แม่
จ้ะอันนี้คือเลขขึ้นมัก
แม่นเลขขึ้นมัก
เลขในใจ
แม่นแม่
ฝันบ่ท่านฝัน
แม่นครับ
จ้ะ
แต่ว่าช่วงฝันฝันนิดๆหน่อยๆนะแม่แต่ว่าก็บ่อยากเอามาตีเป็นความฝันดอก
อืมให้มันชัดเจนก่อน
แม่นครับให้มันชัดเจนก่อนให้แม่ๆเพิ่นนั่นอันนี้ก่อนเดี๋ยวเพิ่นว่าฝันคือฝันหน่อยแท้ลูก
อืม
มันสิจับใจความบ่ได้น่ะนะแม่
ค่ะ
แต่ว่ามียันวนเวียนอยู่ป้ายทะเบียนรถอยู่นี่ล่ะ
แม่ชี
เก้าหนึ่งศูนย์สามนี่เป็นทะเบียนรถที่นี่เนาะ
แม่นครับ
เก้าหนึ่งศูนย์สาม
อ๋อแม่ อันนี้คือแบบให้เลขมากไปก่อน
แม่นเลขมากแล้วก็ที่ที่ขาดบ่ได้มันสามสามกับแปดตัวเดียวกันสามพระองค์ห้าเสียนอันนี้ก็เป็นแปดเนาะห้าเสียนเรามาในนาม <coughs> เจ็ดเสียน
แปดห้าเจ็ดกับสามห้า
อันนี้ของกู
แต่ว่าชุดนี้ที่เป็นอันแม่ชีว่า
มากครับ
ศูนย์เป็นเลขมากศูนย์น่าจะอยู่กลางเนาะกับสามศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง
แม่นครับ แม่น
เพราะว่าศูนย์เก้าสามนี่ออกไปแล้ว
แม่นครับ
อืม
ถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะเป็นเก้าศูนย์สามแต่ให้เอาศูนย์ไว้กลางอะนะแม่นบ่ค่ะ
แล้วแล้วแต่เพิ่นสิสลับกันพี่มนต์
แล้วอันนี้เห็นแม่ชีแม่ชีเว้าเมื่อกี้นี่เว้าแบบใดค่ะคือว่าเมื่อกี้แม่ชีก่อนจะเขียนตัวเลขลงไปเห็นแม่ชีเว้าเด้
ฮะ
เมื่อกี้ตอนก่อนแม่ชีจะเขียนตัวเลขลงไปมาในนามสามเอียง
จักแล้วก็เขียนไปตามที่เพิ่นตาม
ลืมความเว้าแล้ว
เขียนไปตามปู่เพิ่นบอก
จ้าเขียนไป
อืมเพราะว่าเราเว้านำนี่แต่ก่อนเราสิเขียนตัวเลข
เออได้ยินอยู่
แล้วเราว่าอีหยังเป็นเจ็ด
อ่า
เนี่ยก็นี่ล่ะจับจับตรงนี้ให้ได้ครึ่งวันหนึ่ง
แล้วห้าเสียนอะไรอีหยังห้าเสียน
แมน
เอาเลขขึ้นมาก
เขียนเลขหาลง
มาสามพระองค์แล้วก็ห้าเสียนอิหยังนี่ล่ะแม่ชีเป็นเขียนเราเราบ่แม่นว่าจู่ๆเราเขียนไปเลยเด้
เออ เออเพิ่นเว้า เราเว้านำอยู่เมื่อกี้
อืม อันนี้มีเลขขึ้นมา
เลขเลขชอบ
อืมเลขมักเลขชอบ
เลขอันนี้มันเป็นเป็นคือจังปูมาบอกเขียนแม่นบ่ค่ะ
อืม
แม่น
ปูบอก
ก็เขียนไป
แปดห้าเจ็ด
มือภาพไปนะ
คือจังตอนนั้นเลยเนาะค่ะ
อืม
สามห้าเจ็ด แปดห้าเจ็ด
ตอนที่เขียน เลขอันหกเก้าศูนย์บ่ได้มักเลยนั่น
อืม อ๋อ หมดทุกตัวเลยอยู่ในนี่แม่นบ่แม่ชี
แม่นแม่
เขียนลอกตามเล่ารถเนาะ
แม่นค่ะขอบคุณก่อนเดี๋ยวเราสิย้ำให้ดอก
ศูนย์เก้าสาม
เพราะว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันสามกับแปดก็ตัวเดียวกัน
จ้ะ
เป็นแต่ว่าอยู่อยู่ที่ดวงบุญของแต่ละคนครับแล้วแต่เพิ่นสิตีเป็นตัวใด ว่าแต่ขี้ได้เป็นสะพานบุญให้แม่แม่เพิ่นถือก็ดีใจนำเลย
ตัวศูนย์เก้าสามก็ยังเอาคือเก่าบ่ค่ะแม่ชี
ยังครับพี่
ศูนย์เก้าสามก็เห็นวงกลม
ว่าคืออันมันออกไปแล้วแม่
อ๋ออันนั้นคือออกไปแล้ว
อ๋อ ลอกไปแล้ว
วันนี้เราก็เอาแค่หนึ่งหกสาม สามศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่งเนาะ
แม่นค่ะ
อันนี้เป็น มือพาไปบ่
กับแปดห้าเจ็ด สองตัวคือสามห้า
สามห้า อันนี้เป็นมือพาไป
เอาได้เขียนแล้วศูนย์เก้าสามบ่ลบดอก หามพี่น้องบนบ่มากเพิ่นก็บ่เอาดอกคือเก่าล่ะ
แต่มันมาออกอีกก็จังหนึ่งศูนย์หกหนึ่งศูนย์หกกันเด้เต้
แม่น
แม่นครับ
มันก็ไม่แน่
เราได้เขียนลงไว้แล้วเด้ เลยเอาตามเราเขียนนี่ล่ะ
วนอยู่นี่ล่ะป้ายทะเบียนรถก็เลย
ไม่เก้าหนึ่งสลับมันเก้าศูนย์สามออกแล้วเด้เก้า ศูนย์สามเก้าออกแล้วเหลือเก้าหนึ่งกับสามหนึ่ง อันนี้คือเลขมากเลขชอบแม่ชี่
ค่ะ แม่นครับ
ค่ะ
เลขมากเพราะว่าก็สิซื้อป้ายทะเบียนรถมอไซค์ไว้อยู่ เจ็ดหนึ่ง
ตัวหนังสือสีแดง
โอ้เจ็ดหนึ่งอีกแล้วบอกค่ะแม่ชี
อิหยังก็
ตอนนี้จุกแข้งกับเจ็ดหนึ่งสองงวดแล้ว
ตามตัว ครับอันนี้มินให้เป็นแนวทางก็ซื้อเด้อเลขเลขมินมักกับเลขปูมาบอกว่าหันแต่ว่าก็สิเอาไปฝันฝันอยู่ครับคอยสิมาเล่าความฝันสู่ฟังดอกว่าฝันดีหรือฝันบ่ดี
จ้ะ
เพราะว่าแม่ชีจะเขียนตัวเลขให้ก่อนแล้วจังจะมาฝันเนาะค่ะ
ว่าเลขตัวนี้มันเป็นเสียงบ่มันตรงกับหลานเขียนบ่กับที่เลขปู่พาเขียน
อ๋อที่ว่ามือพาไปนี่เป็นปูผ้า
มือภาพไปแปดห้าเจ็ดนี่บ่
เป็นเป็น เป็นปูจ้าเป็นปูผ้าเขียน
บู
นี่แหละครับท่านผู้ชมก็คือแนวทางเบื้องต้นของแม่ชีมินครับต่องวดครับ เป็นเลขมักเลขชอบของแม่ชีนะครับ หนึ่งหกสาม สามศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่งให้พี่น้องไปตัดเอาครับ ก็มีเลขมือผ้าไปหรือเลขปูกระซิบครับแปดห้าเจ็ดกับสามห้าครับ ให้พี่น้องเอาไปวิเคราะห์เบิ่งมักชอบก็จังนำไปลงทุนได้ครับถ้าบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านครับ ตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เขามีสิทธิ์หลุดครับท่านผู้ชมครับให้พี่ให้พี่พินิจพิจารณาให้ดีๆครับ สำหรับคลิปนี้คือสิพอแค่นี้แหละครับท่านผู้ชมครับก็ขอให้พี่ให้น้องเฮา โชคดีทุกผู้ทุกคนครับให้รวยๆเฮงๆเด้อครับขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณที่เขามากดไลค์กดแชร์ครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เขามาครับ ใกล้ปีใหม่แล้วก็ขอให้พี่ให้น้องเฮามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับเพราะว่าสิเป็นปีนี้หรือปีหน้าครับให้พี่น้องโชคดีตลอดไปเด้อครับให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกผู้ทุกคนครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับท่านผู้ชมครับโชคดีครับสวัสดีครับ